หลังจากที่ผมเล่าเกี่ยวกับ Floptropica กับ Floptok แล้ว ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงของสาวคนหนึ่งที่ดูแล้วมันเหมือนจะมีชีวิตจริงหรือไม่มีชีวิตจริงก็ไม่รู้นะเป็นยังไงนะ ก็ซึ่งเป็นสาวคนหนึ่งที่ดังมากใน TikTok ที่เรียกบรรดาชาว Floptok เนี่ยเรียกว่า JIAFEI และเป็นรองประธานาธิบดีของ Floptropica ในการตั้งสมมติขึ้นมาด้วย ซึ่งแน่นอนครับวันนี้เราจะพูดถึงที่มาของมีม JIAFEI กัน แล้ว JIAFEI คือใครเป็นอย่างไร ลักษณะอย่างไร ก็มารับชมและรับฟังกันเลยครับ ก่อนจะดูคลิปนี้กันก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และระบบ Super Chat เปิดแล้วสามารถส่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ โอเคครับ เราเริ่มกันเลยดีกว่า JIAFEI คือเทรนด์ในแพลตฟอร์ม TikTok ที่เป็นของบัญชีบอทจีนที่repost จากวิดีโอโดเหยียนหรือซึ่งง่ายๆว่าเป็น TikTok สาขาจีนในโดเหยียนเนี่ยมันจะมีผู้หญิงเอเชียที่น่าดึงดูดและพยายามขายของสินค้าผ่านโฆษณาที่ค่อนข้างแปลกๆในสไตล์จีน ส่วนภาพ JIAFEI นั้นอันโด่งดังเนี่ยมันกล่าวเอาไว้ว่าเป็นใบหน้าของดาราเคป๊อปจีนที่มีประมาณ 2 คนด้วยกันระหว่างหวังเฟยเฟยและเหมิงเจียมาผสมตัวกันเป็น JIAFEI ในแบบ Photoshop เอามาใช้เป็น stand Twitter เพื่อกระตุ้นให้เกิดบัญชีล้อเลียนหลายบัญชีที่ใช้ประโยชน์จากเอฟเฟกต์เสียงและแนวคิดเสียดสี อย่างเช่นการถูกลักพาตัวของ JIAFEI Skinny Girl Walking Sidewalk Super Idol และ Badusi Wall ชื่อว่า JIAFEI เนี่ยมันมีการสร้างมาจากบัญชีบอทหลายๆบัญชี account ต่างๆ ซึ่งแต่เดิมแล้วเนี่ยมันใช้สื่อถึงดาราเคป๊อปชาวจีน 2 คนด้วยกัน คือเหมิงเจียและหวังเฟยเฟย จากสมาชิกกลุ่ม Miss A
JYP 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 What the fuck?
เพื่ออ้างถึงในการใช้คำว่า JIAFEI มาผสมผสานกัน แล้วทำไมศิลปินของเคป๊อปจีนนี้ทำไมถึงต้องผสมผสานด้วยกันเป็น JIAFEI ก็เดี๋ยวจะมา explain ให้ฟัง ก็ต้องมาย้อนปี 2019 จนถึง 2020 ในช่วงเวลานั้นบอทจะอาจยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ในการผสมผสานของ 2 สมาชิกของวง Miss A แต่ก็มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้เวลาผ่านไป 2-3 ปีผ่านไป มีคนหนึ่งได้มาอธิบายว่า JIAFEI นั้นเป็นคนนู่นนี่นั่น ซึ่งได้รับคำอธิบายมาจากช่อง TikTok Vivian Mandarin 21 เมื่อ 10 มกราคม 2022 ที่ผ่านมา โดยในคลิปเธอสื่อว่าความหมายของ JIAFEI มาจากไหนเอ่ย
JIAFEI is a mashup of the two Chinese K-pop stars Meng Jia and Wang Feifei from the girl group Miss A. The profile picture used by JIAFEI accounts combined the features of the two and added some Photoshop effects to accent Asian beauty standards: pale skin, big eyes, and pointy chin.
พอน่าจะรู้ชื่อของ JIAFEI แล้วนะครับ เราก็เข้ามาสู่จุดกำเนิดของมีมที่ทำให้ JIAFEI เนี่ยดังขึ้นมาได้กันดีกว่า ในช่วงแรกเลยที่ทำให้มีมดังมาได้เริ่มต้นในเดือนพฤษภาคมปี 2564 ทาง TikTok ต่างๆ ก็เริ่มมีบัญชีบอทจีนที่มาจากแอปโดเหยียน ซึ่งบอทที่ดังกล่าวพูดเอาไว้จะเป็นการ repost วิดีโอที่ใช้ผลิตภัณฑ์ในครัวเรือน หรือจะเป็นเสียงยอดนิยมจากโดเหยียน โดยคำบรรยายของวิดีโอเหล่านี้จะขอให้คนใน TikTok เนี่ยคลิกลิงก์ที่หน้า bio หรือเรียกว่าหน้าโปรไฟล์นี่แหละ เพื่อซื้อผลิตภัณฑ์ของสินค้าที่เขาได้ออกโฆษณาเอาไว้ นอกจากนี้บัญชีบอท Account จีน จะส่งกดหัวใจคอมเมนต์ของวิดีโอในช่องของเขาให้ชาว TikToker ซึ่งมีจำนวนมากเนี่ยเข้ามาดูกัน By the way บัญชีบอทดั้งเดิมส่วนใหญ่นั้น ถ้าหากไม่ใช้ทั้งหมดที่จะถูกลบหรือระงับโดย TikTok เนี่ยก็จะไม่รู้สิว่าจะยังไงนะ ก็อย่างเช่นตัวอย่างแรกที่ยังสามารถเข้าถึงได้โดยถูกโพสต์เมื่อวันที่ 26 มิถุนายน ปี 2021 ช่อง TikTok Hunt Wang ซึ่งคลิปนี้มียอดวิวถึง 22,100 วิวใน 1 ปี
Bagaikan langit.
That is f***ing disgusting.
และจุดนี้เองทำให้คำว่า JIAFEI ก็เริ่มผุดขึ้นมาใน TikTok ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาจาก Account ล้อเลียนต่างๆ บัญชีบอทของ JIAFEI เป็นที่รู้จักใน TikTok เริ่มในช่วงกลางปี 2021 เนื่องจากการปรากฏหน้า Feed for You เริ่มผุดผู้ใช้จากต่างๆบ่อยครั้ง และความ nonsense ของภาพเสียง และภาษาอังกฤษที่ดูแบบแปลกๆ และความ low quality ของวิดีโอ จึงทำให้สิ่งนี้เองเนี่ยได้สร้างแรงบันดาลใจให้บัญชีล้อเลียน หรือเป็นบัญชีที่พวกชาว Floptok ของ JIAFEI ปรากฏขึ้นในช่วงกลางปี 2021 อย่างเช่น 3 กรกฎาคม 2021 ช่อง TikTok JIAFEI 7 อัพวิดีโอล้อเลียนเป็นครั้งแรกโดยการใช้สินค้าจีน แล้วช่องนี้ก็ยังคงโพสต์ล้อเลียนไปเรื่อยๆจนถึงกรกฎาคมปี 2011 ขออภัยครับปี 2021 โดยช่องนี้เป็นกลุ่มแรกที่บนแพลตฟอร์มเนี่ยได้เริ่มการแบบว่าแพร่กระจายไปทั่ว TikTok เป็นครั้งแรกสำหรับวิดีโอที่ และเป็นครั้งแรกของสำหรับวิดีโอมีม JIAFEI และเขาก็ได้อัปโหลดอีกทีในวันที่ 14 กรกฎาคมปี 2021 อีกครั้ง เมื่อเวลาผ่านไปไม่กี่วันไม่กี่เดือน บัญชี Account ที่ล้อเลียนจีนอื่นๆ ก็เริ่มแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วในเดือนกันยายน 2021 เริ่มมาที่ TikTok ช่องหนึ่งที่มีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังทำอาหารโดยใช้ร่มและกรีดร้องในขณะที่ไฟจากกระทะพุ่งใส่หน้าของเธอจนส่งผลให้กลายเป็นไวรัลในช่วงปี 2021 จากบัญชีของ JIAFEI ซึ่งมีการแชร์ของตัวอย่างแรกและถูกอัปโหลดในเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคมปี 2021 โดยช่อง Advertisement 79
每次都想装作很
เสียงกรีดร้อง Screaming ที่ผู้หญิงคนนั้นแหกปากออกมา มันก็กลายเป็นที่รู้จักในชื่อ JIAFEI Scream และได้รับการรีมิกซ์เป็นเสียงอื่นๆมากมาย ต่อเนื่องในตลอดปี 2021 อย่างเช่น 15 กันยายน ช่อง JIAFEI Product ได้รีมิกซ์เสียงกรีดร้อง Screaming ของ JIAFEI กลายเป็นเวอร์ชัน Speed Up พอช่วงเวลาผ่านไปเดือนหนึ่งก็เริ่มมีการใช้ผู้หญิงจีนที่สวยผอมเพรียวเดินหลบไปแบบตัวแม่จะแคร์เพื่อ จุดเริ่มต้นของ Skinny Girl Walking Sideways เกิดขึ้นในเดือนตุลาคมปี 2021 จากช่อง MNMNOOXX00 หลังจากที่มีคลิปนี้ไปก็เริ่มมีการเริ่มล้อเลียนพวกวิดีโอต่างๆที่เริ่มแปลกๆของผู้หญิงที่เดินสวนทางทางระหว่างสิ่งของต่างๆแบบไม่มีความจำเป็นอะไรเลย และครีเอเตอร์เองก็จึงเริ่มมีการเริ่มอ้างอิงทั้งสองมีมเนี้ยไปเข้าไปในเนื้อหาเดียวกัน ตัวอย่างเช่น 21 ธันวาคมปี 2021 ช่อง JIAFEI Fam ก็ได้อัพวิดีโอแบบ JIAFEI ปีต่อมา 2022 วิดีโอที่เป็นลักษณะของ JIAFEI แล้วก็มีการเดินแปลกๆ ก็เริ่มมีการใช้มากขึ้น เช่น 4 มกราคม 2022 mat.aep2 อัพคลิปแก้ไขต่างๆของ JIAFEI ด้วยวิดีโอจาก MNMNOOXX00 ในช่วงเวลานั้นเอง JIAFEI เองก็มีการถูกลักพาตัวเป็นแบบเล่นๆด้วย
I have come to kidnap you. Follow me, please.
No, wait, I was just.
เวลาในช่วงยุคแรกๆของ JIAFEI ที่กำลังดัง ได้มีการคาดเดาหรือมีคาดการณ์ต่างๆจากชาว TikTokers อย่างแบบว่าเอามาใช้ joking กันว่าบัญชีบอทกำลังถูกลักพาตัวของผู้คนต่างๆ เพื่อให้มากดลิงก์ที่เอาไว้อยากจะซื้อของ อย่างคลิปแรกที่ถูกอัปโหลดเมื่อ 10 พฤศจิกายน 2021 โดยช่อง TikTok JIAFEI 7 ก็ได้อัพคลิปเอา JIAFEI เนี่ยมาเอาคนต่างๆมาลักพาตัวไปอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่ง หรือที่ง่ายๆสุดก็คือป่า แล้วยังคิดไปเลยว่าเฮ้ยแนวคิดนี้ก็ยังคงมาใช้ในจนปี 2022 ได้ไงอ่ะ อย่างเช่น 4 มกราคม 2022 ช่อง JIAFEI Sexy Product ได้อัพวิดีโอที่มีผู้หญิงคนหนึ่งถูกดึงลงมาจากหน้าต่าง ปัจจุบันนี้ JIAFEI ก็ยังคงดังอยู่เหมือนเดิม โดยมาจากชาว Floptok ทั้งการใช้รีมิกซ์ ใช้การพวกอะไรล้อเลียนต่างๆ หรือเป็นการใช้ Floptropica
โอ้พระสงฆ์ณจังหวัดจันทบุรีมีผลิตภัณฑ์จากเจยเฟย ก็คือผลิตภัณฑ์ของกูนั้นแหละซึ่งเป็นน้ำพูเซ
每次都想从零倔强，但是见面自己却缴械投降。每次都想装作很倔强，但是见面自己却缴械投降。
และนี่คือประวัติที่มาของ JIAFEI รองประธานาธิบดีของ Floptropica ซึ่งจะมีประมาณนี้นะครับ